ปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะตอนกลางคืนหลังเข้านอนยังต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเกิดจากสาเหตุอะไร และมีวิธีแก้อย่างไร สวัสดีค่ะ ช่องแพทย์จีนเอินเวย์ค่ะ มีคนไข้หลาย ๆ ท่านถามเข้ามาที่ทีมแพทย์จีนเอินเวย์นะคะว่าทำไมปัสสาวะบ่อยจังเลย ตอนกลางคืนหลังเข้านอนยังต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ1ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งนะคะรบกวนคุณภาพการนอน ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นจะต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเลยแม้แต่ครั้งเดียว แก้อย่างไร ตรงนี้ในมุมมองของการแพทย์จีนเกิดขึ้นจากสาเหตุหลักก็คือ ภาวะไตอ่อนแอค่ะ เนื่องจากไตในมุมมองของการแพทย์จีนเป็นรากฐานชีวิต ควบคุมการทำงานและความสมดุลทั่วทั้งระบบของร่างกาย และหนึ่งในหน้าที่หลักของไตก็คือควบคุมประตูเปิดปิด และการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะค่ะ และในช่วงกลางคืนโดยเฉพาะช่วงที่เรานอนหลับพักผ่อน โดยธรรมชาติของไตจะกลั่นน้ำปัสสาวะน้อยลง และกระเพาะปัสสาวะของเราสามารถรองรับน้ำปัสสาวะได้มากขึ้น จึงเป็นเหตุผลที่ว่ากลางคืนหลังเข้านอน ไม่ควรจะลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเลย แม้แต่ครั้งเดียวนะคะ แต่ด้วยไตที่อ่อนแอลงตามอายุที่เพิ่มขึ้น และปัจจัยเสี่ยงในชีวิตประจำวันนะคะ จึงส่งผลกระทบต่อแต่ละระบบของร่างกาย อาการของไตอ่อนแอที่พบบ่อยที่สุดนอกจากปัสสาวะบ่อยแล้วนะคะ ในขณะเดียวกันก็มักจะพบว่ามีอาการปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอว อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย นอนไม่ค่อยหลับ หลับไม่ค่อยสนิท มือเท้าเย็นนะคะ ขี้หนาว วิงเวียนศีรษะ เป็นตะคริว เป็นเหน็บชา หูอื้อ หูมีเสียง ตาพร่า ขอบตาหมองคล้ำ ใบหน้าหมองคล้ำ ผิวหน้าหยาบกร้านนะคะ ผมหงอกก่อนวัย ผมร่วง ผมบาง เป็นภูมิแพ้ ภูมิคุ้มกันต่ำ ตลอดจนหย่อนสมรรถภาพทางเพศค่ะ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าเมื่อรากฐานชีวิตนะคะ คือไตอ่อนแอลงแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะส่งผลกระทบต่อแต่ละระบบของร่างกายนะคะ ทั้งที่ในมุมมองของคนทั่วไปนะคะ อาการต่างๆเหล่านี้ไม่มีความสัมพันธ์กันเลยนะคะ แต่ว่าในมุมมองของการแพทย์จีนก็คือมีสาเหตุเดียวกันก็คือภาวะไตอ่อนแอนะคะ การดูแลสุขภาพของไตจึงควรจะแต่เนิ่นๆ ควรจะตั้งแต่ก่อนที่จะเสื่อม หรือเริ่มมีแนวโน้มทีท่าว่าจะเริ่มอ่อนแอลงด้วยซ้ำนะคะ ในมุมมองของการแพทย์จีน การเริ่มต้นดูแลไตนั่นหมายความว่าเป็นการซ่อมแซม ฟื้นฟู เสริมสร้าง ปรับสมดุลนะคะ บำรุงพื้นฐานหลักตรงนี้ให้แข็งแรง เพื่อส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวม จึงมีหลักทฤษฎีที่ว่าบำรุงไต บำบัดสารพัดโรคนั่นเองค่ะ คุณมีอาการปัสสาวะบ่อยไหม โดยเฉพาะตอนกลางคืนคุณต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำกี่ครั้ง และคุณมีอาการของไตอ่อนแออย่างที่ว่าไหม สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกนะคะ ต้นตำรับยาสมุนไพรจีน บำรุงฟื้นฟูปรับสมดุลไต ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 1,000 ปี สามารถช่วยคุณได้ดีมากค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์สามารถช่วยคุณแก้ปัญหานี้ได้ดีมากๆค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ได้เลยค่ะ ยินดีให้คำแนะนำค่ะ